สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ
วันนี้จะมีนิทานเรื่องอะไรกันนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องกระต๊ากกระต๊าก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก นกน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
จิบตักจิบตัก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก ผึ้งน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
หึงตากหึงตาก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก กบน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
อบตากอบตาก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก แมวน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
เหมียวตักเหมียวตัก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก หมูน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่ อุดตากอุดตาก กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก หนูน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
จิตตากจิตตาก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก ช้างน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
แปลนตากแปลนตาก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก หมาน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
ห้องตากห้องตาก
กระตากกระตากกระตาก ไก่น้อยกระตากกระตาก ลิงน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่
เจี๊ยกตักเจี๊ยกตัก
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้คะ
เด็กๆคะสัตว์แต่ละตัวก็จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ไม่สามารถจะเลียนเสียงตัวอื่นๆได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย